สวัสดีทุกคนครับ เวลาที่เราจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรื่องอัตราดอกเบี้ย เพื่อประกอบการตัดสินใจในการกู้ซื้อบ้านใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้นะครับพอเวลาที่เราไปปรึกษาธนาคารนะครับว่าเราจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยธนาคารเขาก็จะมีการแจ้งอัตราดอกเบี้ยให้เราดูเป็น 2 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือแบบ fixed rate หรือว่าอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับธนาคารเนี่ยก็จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยในช่วง 1-3 ปีแรกนะครับเป็นแบบคงที่ เช่น ปีแรกเนี่ยอาจจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ 2%ปีถัดมานะครับปีที่ 2 และ 3 อาจจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ 3%อะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าหากมันมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยคงที่แบบนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายอะไรยังไง นั่นเองครับแต่ว่าในช่วงปีหลังๆนะครับเช่นปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยธนาคารนะครับจะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านแบบลอยตัว หรือที่เรียกกันว่า floating rate นะครับซึ่งพอธนาคารกำหนดแบบนี้นะครับเอ๊ะมันลอยตัวยังไง มันลอยตัวในที่นี้นะครับก็คือธนาคารเนี่ยเขาจะกำหนดค่าค่าหนึ่งขึ้นมานะครับค่าที่เรียกว่า MRR นะครับแล้วเขาก็จะต่อท้ายนะครับว่า MRR ลบเท่าไหร่นะครับอาจจะลบ1ลบ2ลบ3ลบ 0.87 ลบ 2.87 อะไรแบบนี้นั่นแหละครับ ซึ่งพอมันมีค่าค่านี้ขึ้นมานะครับ แล้วไอ้ MRR ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรไอ้ MRR นะครับมันย่อมาจาก Minimum Retail Rate นั่นเองนะครับ ซึ่ง Minimum Retail Rate ตัวนี้นะครับก็หมายถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำนะครับที่ธนาคารพาณิชย์เรียกเก็บจากลูกค้ารายย่อยชั้นดีนะครับหรือที่เรียกกันว่าลูกค้าแบบเราๆนั่นแหละครับ ซึ่ง MRR ตัวนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะปรากฏในดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยแบบการกู้ซื้อบ้านนั่นแหละครับ ซึ่ง MRR นะครับมันเป็นค่าที่ธนาคารเนี่ยกำหนดขึ้นมาตามแต่ละช่วงเวลาตามแต่ละนโยบายของแต่ละธนาคารนะครับ กล่าวเลยก็คือแต่ละช่วงเวลาแต่ละปีเนี่ย MRR มันจะค่าไม่เหมือนกัน แล้วก็นะครับไอตัว MRR ของแต่ละธนาคารเนี่ยก็ยังมีค่าแตกต่างกันไปตามแต่ละนโยบายของธนาคาร โดยอิงกับธนาคารของประเทศไทยอะไรแบบนี้อีกด้วยนั่นเองนะครับ เช่นถ้าหากปีนี้นะครับกำหนดว่า MRR อยู่ที่ 6.87 นะครับผมแล้วธนาคารพาณิชย์กำหนดว่าตั้งแต่ปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยเราต้อง จ่ายอัตราดอกเบี้ยที่ MRR ลบ 0.87 เท่ากับว่าตั้งแต่ปีที่ 4 เป็นต้นไปนะครับ เราจะต้องจ่าย MRR ที่ 6.87 ลบ 0.87 เหลือ 6%นั่นเองนะครับ แต่ถ้าปีที่ 5 นะครับ MRR เนี่ยมีค่าลดลงหรือเพิ่มขึ้นตัว MRR นี้เราก็ต้องเอามาลบกับไอตัว 0.87 ที่ธนาคารกำหนดไว้ หรือว่า ตัวเท่าไหร่ก็ตามนะครับที่ธนาคารกำหนดไว้ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยในปีนั้นๆ ที่เราต้องเสียนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยคุมค่าใช้จ่ายหรือว่ารู้อัตราดอกเบี้ยของเรา เราต้องคอยติดตามค่า MRR นะครับว่าแต่ละปีแต่ละช่วงเวลาที่ธนาคารกำหนดในปีนั้นๆที่เราต้องเสียดอกเบี้ยเนี่ยมันคือเท่าไหร่นั่นเองครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะทำความรู้จักกับ MRR ได้เยอะขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องkasidej thurapangด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ